ไปขึ้นบ้าน เออมันร้อนแล้วไป ไปเร็วๆมามามา มาไป ไปเอากระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า ถือได้ไหมกระเป๋าแม่ถือไม่ได้กระเป๋าแม่มันหนัก อ่ะไปขึ้นบ้าน ไม่ต้องถือมันหนักอยากถือเหรอ เดี๋ยวหาอะไรให้ถืออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆรอรอถอยลงไป อ้าว อ้าวไปไปเลยไปรอตรงประตูนะ ไปไปสิแม่ถืออย่างนี้อ่ะ อ่ะป้าช่วยหน่อย ไปเลยเปิดประตูให้หน่อยค่ะมีถือของหลายอย่าง ไป เอาไป ไม่ใช่หรอกของป้านะเยอะประตูไม่เล็กหรอกค่ะ ได้ยินแม่บอกว่าเขาว่าแหมนี่อ้างประตูเล็กไปเร็วขึ้นไป เออฮะ อึบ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  ไปเลยอ่ะไปไปอึบไปขึ้นบ้านขึ้นบ้านเร็ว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  แม่มือเดียวจะเปิดประตูยังไงอะลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหยุดไหม เออดีมาก อ่ะ เชิญเดี๋ยวเปิดแอร์ให้ ขอเช็ดตัวด้วยนะขอเช็ดตัวด้วยนะรอตรงนั้นแหละ คือถ่ายไม่ได้เสียงกลค่ะทุกคนเลยถ่ายได้แค่นี้ อ่ะหุบขาซะละ หุบขาซะแล้วเหรอ ทำข้าวไปให้แม่
ข้าวอยู่ไหน
พาเพลิน เอาชามข้าวไม่กินเหรอข้าวอ่ะ เอาไปรอตรงหน้าครัวนะไม่ต้องเข้าไปนะรอหน้าครัวนะ รอ เก่งมากไปเลยเดินไปเลย เดินไปเลยเดินนำหน้าไปสิ แล้วซองจดหมายกับโทรศัพท์มาค่ะ นั่งลง โอเคกินซะแม่ไปเอาน้ำเย็นให้